อย่าหัวนักอะหยุดก่อนนะ คลาดเลยหัวจานแดง คลาดแล้วใจไม่เล่น เล่นใจมาก็เบอร์ ความจนน่าคลาดว่าพี่เราเออ พี่มันเนี่ยคลาดไม่น่าคลาดแต่อด อดไม่ได้กินน่าคลาดว่าลุยเออ พนันเรา มัน นี่ว่ามาก็เบอร์นี่ ไม่ตกเลย วัดหน้าว่าตกตีจริง จน ว่าหลอผม นี่เลยเนี่ยป่องก้นเจ้าแต่ว่า ความจำเป็นความจนมันยอมจะน่ากลาดว่าความกลัวพี่เพราะฉะนั้นก็เบอร์สามตัวตกตรงตี ถ้าไม่ได้สั้นประภูมิตรงนี้เดี๋ยวพ่อไม่หม้อปลามาตีบจริงผมนิดกับหม้อปลา ไฮ มาจะง่ายไหมแล้วพี่ได้รู้ว่าป้อมันจัดเจนแล้วป้อมันร้อย พี่รู้ไหมไหวได้ร้อยที่สุดในโลก ดุดหัวโต ดุดหัวโตร้อยเพื่อ อ๋อเจ็บหัวแม่ตีนจานอ๋อจัดเจนนี่ตั้งใจเลยว่าตรงนี้พี่เฮียนผมก็เลยเดินมาเลยก้าวมาเลยผมไม่กล้า จริงๆกันกล้าแต่ว่าไม่กล้านี่วันนี้ ตั้งนี้ตามก่อนว่าพี่นี่เตตายนี่ตายปล่อยได้ พลัดเล็กกูดตายโอ้พลัดเล็กกูดนี่ แรงเล่นโอ้พี่แรงเล่นได้กันแล้วจาน <laughs> แต่ตกลงตายใจอ่ะ จริงๆแล้วอันเอาจริงๆคุณพี่ตายใจ กินไว้จ้ะ กินอะไรก็กินไว้ แล้วกินไว้แล้วตายใจอ่ะ ไว้ที่มันมึกอ่ะไม่ใช่ แล้วไว้อะไรอ่ะ ไว้ที่เป็นแอลกอฮอล์เหมือนเหล้าอ่ะ ไม่ใช่ ไว้ได้อ่ะเด็กกินตายไว้ให้เตอร์โอ้โลกเอาจมกวน ไปกินไวน์ไฮเตอร์ โอ้ ฆ่าตัวตายจานอกหักโอ้ อกหัก นี่มาตามเบอร์ตกลงบอกได้มั้งไหมอ่ะ สามตัวนะตัวเดียวไม่เอาสองตัวไม่เอา ก็สามตัวเป๊ะๆนะคุณพี่นะ จริง <laughs> หัวใจแล้วหัวแบบนี้ได้อย่าหัวเมื่อเล็กตีเล็กไม่เอาป่องก้น
ย่าน
อืม ตายจึง ต้องโลแล้วเบอร์ตายแล้วมัน <laughs> หัวใจ
แรกเป็นเป็นก็ยังไม่รู้ถึงตายมันที่รู้ได้หรือเรา
เอา ตายแล้วมันต้องรู้มันสามารถแวบไปไหนได้อะต้องรู้เบอร์แหละ
ไม่รู้
โอ้ ตั้งเก้าหนึ่ง แล้วนึกเรือจะไปกินไวไอเตอร์
เมียมันถุมเสียอกเสียใจนึงไปกินไวไฮเตอร์
โอ้ เมียเมียตุ้มเอาพวกไม้ตุ้มเติ้นถึงเติ้นกาตัวตายกินไวไอเตอร์
ย่าน
โอ้ ทีหลังเติ้นจำไว้นะวิธีแต่ไม่ให้เมียตุ้มมัน
ทำเพื่อ
เออตายเกิดไม่ถึงจำเสีย
ทำกันเพื่อ
วิธีไม่ให้เมียตุ้มคือเราอย่าทำงานให้นัก ต้นทำงานนักไม่เล็ก อยู่กับเมีย
ย่านเป็นกรรมกร ต้องทำงานนักเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแต่เมียไม่รักดีมันทุ่ม
นี่ว่ารอว่ารองไหมเนาะเราถ้ามีเมียเราต้องอย่าทำงานให้นักคุณพี่เออเออยัดแรงไว้อวดเมียมั่งเออ สามวันสี่วันอวดสักที อาทิตย์ สองอาทิตย์ก็ต้องเอาแล้วอันนี้สามสี่วันก็ต้องจัดให้เมีย แต่ว่าต้องสามอาทิตย์ต้องจัดนักไงสักที แต่ว่าถ้าทำงานนักแล้วตอนนี้พี่เออลำบากแล้วเออ พออ้วนถึงม้อนกัก ถึงเมียมัน มันต้องการแหละแต่ว่าคุณพี่ไปทำงานนักถึงกับเมียก็เลยนอกใจใช่ไหมใช่ไหม
ใช่เลียวใช่เลียว
อ่า ถึงก็จำตัวตรง
ไอ้นี่ไม่โกรจริงๆแหละ
อืมหนักตั้งแต่พี่ตายได้ตรวจไหม
ไม่ได้ตรวจ
เดี๋ยวผมตรวจให้
ตรวจได้เหรอไอ้ไอ้ไอ้
อย่าไอ้จ้ะอย่าตรวจให้ต้นรองว่าต้นดีใจอ่ะ
ไอ้ดีใจไอ้ไอ้
ลอยไร แล้วปอป้อนนะ มโนกำมา ลูกลากำจี้ เออ ปลาดิบกำจี้ ลุยเอ็นอย่าไปกำนะ
ใช่อ่ะ
ป้องไงลุยเอ็นกำป้อง
ใช่กำป้องอ่ะ
เออ กำทุกนี่เมียเพื่อนกับกำป้องอ่ะ